ดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้ก็ volume ก็ถือว่าเยอะไหมคะ ห้าหมื่น
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับห้าหมื่นห้าพัน
<laughs> ใช้ได้เนาะ
นะครับโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้าง
<laughs> ค่ะ
เป็นภาพที่ใช้ได้แหละนะครับในแง่ของตัว
ค่ะ
ตลาดหุ้นเองนะครับในแง่แท่งเทียนรายวันอาจจะดู
อือฮึ
ดูไม่ได้สวยมากนะครับดูกลางๆนะครับแต่ว่าถ้าดูในแง่ของตัว
อืม ค่ะ
weekly chart เองก็ต้องบอกว่าเซ็ตก็ถือว่า ปิดใน pattern ของการที่จะฟื้นตัวต่อเนื่องในสัปดาห์หน้านะครับประเด็นหลักสัปดาห์หน้าก็
ค่ะ
ต่างประเทศก็สองเรื่องนะครับเรื่องของตัว
อือฮึ
Brexit นะครับในแง่ของตัว แผนของสหรัฐยุโรปแผนของตัวอังกฤษนะครับที่จะเลือกแผน
ค่ะ
B นะครับหรือว่าแผนที่สองว่า
อือฮึ
จะเป็น softer Brexit หรือจะเป็นในส่วนตัวทำประชาพิจารณ์ใหม่นะครับภายในวันที่ยี่สิบเก้าต้องเจรจากันให้เสร็จนะครับสำหรับภายใน
ค่ะ อือฮึ
ส่วนตัว สหรัฐกับจีนก็วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับจับตาดูว่า
ค่ะ
ตัวผู้แทนจากจีนเนี่ยเดินทางไป เจรจาสหรัฐไหมถ้าเดินทางก็ถือว่าเป็นภาพของความคาดหวังบวกต่อการเจรจานะครับ
อืม
ประเด็นนี้ก็ต้องไล่เรียงนิดนึงว่า ในแง่ของตัว Impact ต่อตลาดเป็นยังไงบ้างคือถ้าเราเห็นการเจรจาเนี่ยโดยรวมก็ตอบรับเป็นกลางถึงบวกอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในขาของตัวการประมาณการเศรษฐกิจของโลกเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโนมูระหรือว่าสำนักวิจัยต่างๆส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
เขามีการคาดการณ์ในเรื่องตัว ภาษีนะครับ
ค่ะ
ตัววงเงิน สองแสนล้านเหรียญเนี่ยนะครับที่ระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ไปแล้วนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตอนนี้ใช้อยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการยืดมาเพราะฉะนั้นถ้าการเจรจาโดยรวมมันเป็นบวกแล้วผ่านได้เนี่ยกลายเป็นว่าประมาณการที่ทุกคนประเมินเศรษฐกิจโลกค่อนข้างต่ำเนี่ยอาจจะเป็นขาของตัว
ค่ะ
upside risk ต้องปรับขึ้นนะครับอันนี้เราจะได้ทราบว่า impact ของตลาดจะเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนบ้านเราก็จะมีงบตัวใหญ่ๆในสัปดาห์หน้าจะเป็นปสผนะครับ
อา
ตัว ดี แท็ก ตัวปูนซีเมนต์ไทย นะครับภาคการผลิตก็จะเริ่มทยอยรายงานงบก็เดี๋ยวจับตาดูกัน
ค่ะ อือฮึ
บรรยากาศโดยรวมผมคิดว่าเงิน คือวันนี้เงินเข้าเอเชียค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ
อือฮึ
เป็นวันที่นักลงทุนต่างชาติซื้อหุ้นเอเชียสามตลาดเนี่ย สูงที่สุดนะครับในรอบ้ปีนี้เลยนะครับหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง
โอ ค่ะ
ล้านเหรียญ
อือฮึ
นะครับสามตลาดในเกาหลีไต้หวันแล้วก็ฟิลิปปินส์ต้องบอกซื้อแรงมาก
ค่ะ
ไม่รู้จะซื้อบ้านเราหรือเปล่าแต่เมื่อวานบ้านเราก็ซื้อเข้ามาค่อนข้างดีเลยนะครับแต่วันนี้ไปดูกันว่าบ้านเรา
อือฮึ ค่ะ
ยังเป็น inflow ต่อเนื่องไหมหลังจากที่ต่างชาติก็เริ่มซื้อหุ้นไทยมา
อือฮึ
ในช่วง สิบเอ็ด วันหลังสุดเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด หมื่นล้านบาทแล้วนะครับเราเริ่มเห็นตัว
ค่ะ
กระแสการลงทุนเปลี่ยนทิศนะครับมาเป็นบวกในตลาดเอเชียจากที่ปีที่แล้วในเอเชียโดยรวมเป็นลบนะครับ
อือฮึ
ปีนี้คือ fund flow พลิกเทรนนะครับเป็นกระแสปรับเปลี่ยนเข้ามาก็เป็นภาพบวกเพราะฉะนั้นโดยรวมผมคิดว่าตลาดสัปดาห์หน้าเป็นขึ้นนะครับแนวต้าน
อืม ค่ะ เป็นขึ้น
หนึ่งหกห้า หนึ่งหกห้าศูนย์
ค่ะ
กับหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ
หกหนึ่งค่ะ
แนวรับก็หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหกศูนย์สองครับ
หนึ่งหกศูนย์สองค่ะ
ครับผม
อ่าแล้วหุ้นรายตัวล่ะคะที่ที่เรามีอยู่
ครับก็วันนี้อมตะกับตัว ซีคอนถือว่าสวยนะครับ
ค่ะ
อืมคือ break pattern ตัว W shape ขึ้นมานะครับ
อือฮึ
ที่เป็นการยก low ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวอมตะปิด
ค่ะ
ยี่สิบสองจุดหก เนี่ยนะครับ ก็ลุ้นไปต่อนะครับ ที่บริเวณ ยี่สิบสามจุดสี่ แล้วก็ ยี่สิบสี่ บาทก่อนนะครับ
ค่ะ
แนวรับเขาไม่ควรหลุด ยี่สิบสอง ละนะครับ การกวาดขึ้นมาแท่งนี้นะครับผม
ค่ะ
ส่วนตัวสเตคอนนะครับ
ตัวสเต็กคอน
สเต็ก นะครับ ก็ยืนที่เส้นสองร้อยพอดีนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการ break W shape ขึ้นมาเหมือนกันนะครับสเตคอนก็ดูแนวต้านนะครับ
อือฮึ
ยี่สิบสามจุดสี่ นะครับ เช่นกัน แล้วก็ต้านถัดไปที่บริเวณ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ
ค่ะ
ตัว สเตคอน เองเนี่ยไม่ควรหลุด ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับผม
อือฮึ ค่ะพี่
มาดูตัว laggard ที่เราคุยกันนะครับ วันนี้ บี เจ ซี เริ่มขยับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับกลับมายืนเหนือเส้น
บีเจซีค่ะ
ยี่สิบห้า วันได้แล้วนะครับ ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า สัปดาห์หน้าดูห้าสิบ
อือฮึ
นะครับ กับ ห้าสิบสอง นะครับ บี เจ ซี
ค่ะ
แนวรับ สี่สิบแปด บาทครับ
รับ สี่สิบแปด บาทค่ะ แล้วตัวของทีเฟกล่ะคะ
ครับ อืม เดี๋ยวเอาหุ้นให้จบก่อนนะครับ
อ๋อได้ได้ค่ะ โทษทีค่ะ
ครับผม ครับ KBank นะครับ ก็
เคแบงค์
ยืนสวยนะครับ KBank เป็นตัวที่ตาม
ค่ะ
บี บี แอล ขึ้นมา KBank น่าจะมีโอกาสขึ้นไปที่กับบริเวณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดห้า ก่อนนะครับ ถ้าผ่านตรงนั้นได้ก็
ค่ะ
สองร้อย นะครับ เป็นตัวที่เป็นเป้าของเงินทุนไหลเข้าด้วยนะครับสำหรับ KBank นะครับ
อือหือ
อีกตัวนึงก็เป็น เอส ซี บี ที่เราแนะนำซื้อมาในโซน
ค่ะพี่
ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆขยับขึ้นมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า นะครับ ดูแนวต้าน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า นะครับ สำหรับตัว เอส ซี บี ครับผม
ค่ะ
ครับ ส่วนตัวพลังงานทางเลือก
อือหือ
เอาเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังถือต่อได้
ถือต่อ
กันกุลนะครับ
กันกุล
ตัว บี กริม นะครับ พวกนี้ดีนะครับ ก็คือ บีกริม
ค่ะ
ได้ประโยชน์ในเรื่องของตัว การต่ออายุสัญญาโรงไฟฟ้าแบบ replacement นะครับปลดล็อก value ให้กับ
ค่ะพี่
บี กริม แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แผน พี ที พี ใหม่เนี่ยหนุนพวก Solar Project นะครับ โดยเฉพาะตัว Solar Rooftop เองเนี่ย ต้องบอกว่าหนุนตัวกันกุลนะครับ โดยตรงนะครับ เพราะนี้กันกุลจะมีโอกาสในการเติบโตรอบใหม่นะครับ
อือฮึ
อีกตัวนึงจะเป็นตัวโรงไฟฟ้าขนาดขนาดเล็กคือโรงไฟฟ้าขยะนะครับ
ค่ะ
คือเพิ่มมา สี่สิบสี่ เมกะวัตต์ งั้นดูตัว Better World Green ไว้นะครับ
อ๋อ
ปีนี้เป็นปีที่กำไรเขาดีนะครับ เพราะฉะนั้นโรงไฟฟ้าหลักเนี่ยดู สาม ตัวนี้
ค่ะ
ส่วนการประมูล ไอ พี พี เนี่ยนะครับ ก็ยังเป็น Gulf กับตัว Echo นะครับ ที่จะเป็นตัวที่มีโอกาสได้งานสูงสุดนะครับ
กราฟ อ๋อ
แต่โดยรวมผมคิดว่าชุดชุดแรกที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ บีกริม
ค่ะ
นะครับ ตัวกันกุลตัว Better World Green เนี่ยตอนนี้จะเริ่มสลับมาประกอบมากกว่า
บิกินอือฮึ
เพราะว่า Gulf เองจะจุดของการพักตัวระยะสั้นนะครับอันนี้คือภาพที่ที่ที่ผมมองไว้นะครับ
ค่ะ
ในส่วนตัว
อือฮึ
Series H นะครับ
ค่ะ
เหมือนเดิมที่คุยเมื่อเช้ากับพี่ม่อนนะครับว่า
อือฮึ
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ บวกลบยังยังถือรองนะครับ ใครเปิดใหม่นะครับ แล้วก็ใครที่ถือรองมาที่ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ก็ดูไปต่อนะครับ ผมคิดว่าท้ายสุดเนี่ยจะสามารถผ่านต้านเล็กๆนะบริเวณ หนึ่งศูนย์แปดสาม หนึ่งศูนย์แปดหก นะครับ เพื่อขึ้นไปแถว หนึ่งศูนย์ เก้าสี่ นะครับเป็น
หนึ่งศูนย์เก้าสี่ นะคะ
ได้แล้วก็พันร้อยได้ครับผม
อือฮึ ก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ แนวต้านถัดไป ค่ะพี่เดี๋ยว
ครับ
แล้วส่วนทองคำล่ะคะ
ทองคำเหมือนเดิมนะครับก็ยังถือลองต่อถ้าหลุด
ถือลองต่อ
หนึ่งสองเจ็ดแปดก็ล็อกกำไรออกมานะครับไม่หลุดถือต่อนะครับเพื่อดูที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อย ก่อนครับผม
ได้ค่ะพี่กรภัทรขอบคุณมากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านคุณกรภัทร วรเชษฐ์ด้วยนะคะ ผอ.อาวุโสฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนค่ะ จากบล.โนมูระพัฒนสินนะคะ